นิทานคุณธรรมจีน เรื่อง ความกล้า กับความอดทน มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่า อาศัย เขาเกิดมาในครอบครัวที่ลำบาก และก็ยากจน เขาจึงต้องกินอยู่ด้วยความยากลำบาก แต่เขา ก็สามารถ ใช้ความขยันของเขา ฝ่าฟันความยากลำบาก ขึ้นมา ลืมตาอ้าปากได้ แม้ว่า จะไม่ได้ร่ำรวยมากมาย แต่ก็มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ต่อมา อาศัย ก็แต่งงานและอยู่กินกัน จนมีลูกชายลูกสาวอย่างละคน กิจการการค้าที่ทำนั้น ก็ได้ผลกำไร มากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่ง วันหนึ่ง ก็เกิดเหตุร้ายขึ้น เพราะบ้านเมืองนั้น เกิดกาลียุค ทำให้การค้าขายตกต่ำ ทำให้กิจการของอาศัย นั้นย่ำแย่ลงทุกวันทุกวัน ท่านพี่ เราจะทำอย่างไรกันดี ภรรยาของอาศัยถาม เจ้าอย่าได้ร้อนรนไป จงอดทนรอจังหวะเวลา อาศัยกล่าว แม้ว่า อาศัยจะกล่าวอย่างนั้น เขาก็ไม่นั่งนิ่งๆ เขารู้จักอดทน แต่เขาก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขา เสี่ยงเดินทางไปหาขุนนางคนหนึ่ง ให้ของกำนัล และพูดจาเปรียบเสมือนเป็นมิตรสหาย แน่นอน ขุนนางคนนั้น ก็ยอมที่จะชอบเลี้ยงพ่อค้าเอาไว้ เพื่อเป็นบริวาร ดังนั้น อาเสย จึงได้ทราบข่าว ของสถานการณ์บ้านเมือง อาเสย อดทนรอจนกระทั่ง มีวี่แววว่า สถานการณ์จะคลี่คลายได้ เพราะว่า ข่าววงในของขุนนาง ที่เขาเข้าไปสนิทสนมด้วย จากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้าน พร้อมกับรอยยิ้ม เดี๋ยวข้าจะเอาของไป โละขายออกให้หมด อาเสกกล่าว แต่ท่านพี่ มันอาจจะเป็นการเสี่ยงเกินไป อาไหม อาเสกกล่าวกับภรรยาของตน เจ้าอย่ากลัวไปเลย เราอดทนมาจนถึงขั้นนี้แล้ว เราจะไม่พลาด และเมื่อเขาเอาของออกมาขาย สถานการณ์บ้านเมืองนั้นก็ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆและมีสินค้าล็อตใหญ่ ราคาถูกมาตีราคา ในเวลาต่อมา ซึ่ง หากว่า อาศัยไม่รีบเอาของออกมาขาย กิจการของเขา ก็อาจจะต้องจบ สิ้นลงแน่นอน และในขณะเดียวกัน หากว่า เขาไม่รู้จักอดทนรอเขาก็อาจจะ พลาดท่าได้ง่ายเช่นเดียวกัน สุภาษิตสอนใจ ความกล้าและความอดทน เป็นอาวุธที่ เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้